ขออนุญาตเปิดนะพ่อยินดีนะ
ค่ะ
ยินดีนะครับยินดี
ค่ะ
ครับ
อยากดูนะ
ค่ะ
ดูครับ
โอเคคุณผู้ชมครับ ลองดูภาพเหตุการณ์นี้พร้อมๆกันครับ ผู้ตายจะอยู่ซ้ายมือนะฮะคุณผู้ชมครับกำลังเดิน เดินแบบสำรวจอะไรของเขาสักอย่างเนี่ยนะฮะเดินไปเดินมาลักษณะเหมือนแบบเพิ่งถูกส่งตัวมานี่เป็นภาพในคืนวันที่หกตอนตีสามกว่าๆครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นกำลังจะเดินออกไปนะฮะก็เจอทางฝั่งของเจ้าหน้าที่เขาก็จะเดินออกไปเจ้าหน้าที่เนี่ยดึงกลับมาไม่ให้ออกนะครับ เขาก็พยายามจะยื้อยุดหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ จับทุ่มแล้วหัวฟาดแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นจับกดนะฮะคุณผู้ชมครับ จับกดนะฮะแล้วคุณผู้ชมลองดูนะฮะ ลองดูนะฮะว่าจะไปตรงตามที่พ่อพูดหรือเปล่าจับกดนะฮะคนหนึ่งเอาแขนกดหน้าไว้พยาบาลเดินมาเสร็จปุ๊บเอาเท้าเหยียบไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นคุณผู้ชมลองดูนะฮะ เนี่ยนะครับพยายามใส่กุญแจมือ
จริงๆ
พยายามใส่กุญแจมือนะครับคุณผู้ชมครับ หัวกระแทกพื้นไปแล้วนะฮะ แล้วเมื่อกี้เหมือนลักษณะเหมือนต่อยไปแล้วด้วยนะ
ใช่ใช่
ต่อยไปทีนึงแล้วนะฮะ
ต่อยไปหลายหมัดเลย
อ่า
โอ้ใส่กุญแจมือจริงๆด้วย
ใส่กุญแจมือนะครับ นี่นะฮะเอาศอกกดที่คอจะลุกขึ้นมาเขาพยายามจะลุกนะฮะ เนี่ยครับ เอามือจิกหัวนะครับแล้วกดลง เนี่ยฮะ ต่อยฮะคุณผู้ชมครับ ต่อยอีกแล้วนะฮะ เนี่ยครับ ต่อยอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นภาพความรุนแรงนะฮะซึ่งเราไม่สนับสนุนนะคุณผู้ชมครับแต่ว่าอันเนี้ยอยากให้เห็นว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยต่อยอีกต่อยอีกต่อยหลายหมัดนะคุณผู้ชมครับ เนี่ยครับ มันไม่ใช่ยุทธวิธีครับคือคนที่เป็นผู้ป่วยก็เอาตรงๆนะฮะ ต่อสู้อะไรไม่ได้แล้วครับ หมดทางสู้ เนี่ยฮะ โอ้โหคุณผู้ชม
หดหู่เลย เห็นแล้วหดหู่เลยนะ
พ่อโอเคนะผมคือผมขออนุญาตพ่อแล้วนะโอเค เชิญพี่ธนกิจครับ
ครับก็ ต้องบอกว่านี่ก็เป็นเรื่องที่ เราก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องการใช้ความรุนแรงนะครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็ต้องบอกอีกเหมือนกันว่าวิธีปฏิบัติเนี่ยน่าจะเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง นะครับเพราะว่ามีเรื่องของการเข้าชาร์จเนี่ยนะครับมันควรจะต้องมียุทธวิธีที่ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ข้อสำคัญอีกก็จะเห็นตามภาพก็คือ พยาบาลมีจริงๆสองคนเข้ามา แต่พยาบาลคนที่ตามหลังเข้ามาเนี่ยต้องใช้คำนี้ก่อนพยาบาลที่ตามหลังเข้ามาเนี่ยเขาเขาจะไม่ได้เห็นภาพแรกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เห็นตอนนอนแล้วเขาก็คือเหยียบไว้เนี่ยเพราะว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวจะมีการถีบเขาก็เลยต้องเหมือนเหยียบกดไว้เพื่อให้ให้ล็อกตัวเพราะเขาไม่รู้ว่าตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับส่วนพยาบาลอีกคนเนี่ยเขายืนดูอย่างเดียวอันนี้เราต้องพูดตามภาพเลยนะที่ผมบรรยายตามภาพก่อน ส่วนเจ้าหน้าที่ที่สองคนเนี่ย นะครับหนึ่งคนเป็นคนที่ใช้หมัดชกเข้าไป นะครับ อีกหนึ่งคนเนี่ยกดอย่างเดียวไม่ได้ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายนะครับเป็นการกดอย่างเดียวนี่ต้องแยกเรื่องว่ามันเป็นอย่างไรส่วนเข้าใจว่าตอนที่ ล็อกตัวแล้วพลิกตัวกลับมาเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละครับคืออาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องหัวศีรษะเนี่ยไปฟาดกับพื้น
จับฟาด หัวไปกระแทกกับพื้นอย่างแรง
อ่าตรงนี้ตรงนี้มันก็เลยไปสอดคล้องตรงกันกับ สิ่งที่เป็นการผลการชันสูตรพลิกศพนะครับว่ามันมีของแข็งกระแทกอย่างรุนแรงเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็คือการหัวฟาดนี่แหละนะครับดังนั้นก็ต้องบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย ใครจะต้องรับผิดอะไรบ้างมันก็ต้องแยกกันเป็นเรื่องๆแล้วคราวนี้ว่า คนไหนทำร้ายร่างกายก็จะเป็นความผิดถึงทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้ไหมนี่ก็เป็นเรื่องที่เจ้าที่ตำรวจต้องต้องดูว่าข้อกล่าวหาแต่ละคนเป็นอย่างไรหรือจะเป็นเรื่องของการกระทำโดยประมาทหรือเปล่านะครับก็ต้องกลับมาดูอีกเหมือนกันว่าทั้งสองคนเป็นอย่างไรแล้วก็ขึ้นอยู่กับการสืบสวนสอบสวนของเจ้าที่ตำรวจอันนี้ก็ถือว่า อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยคลิปตรงนี้เราก็ต้องเราก็ตรงไปตรงมาให้เห็นแล้วนะครับว่า
มันมีเหตุแบบนี้
มันมีมันมีเหตุเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงถึงแม้จะไม่มีคลิปอันนี้นะครับคุณพ่อเนี่ยอยู่ใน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 ที่เกิดเหตุอยู่แล้วคุณพ่อเป็นประจักษ์พยานชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับแล้วกรณีอย่างนี้ก็สามารถที่จะเรียกคลิปเนี่ยมาดูได้ได้ด้วยด้วยเช่นเดียวกันแต่ละแต่ว่าเราถือว่าเราแสดงความจริงใจให้เห็นว่าใครผิดเนี่ยก็ต้องดำเนินการวันนี้ขั้นตอนของสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนะครับผมก็ได้พูดคุยกับสาธารณสุขท่านตอนนี้ท่านก็หนึ่งตั้งกรรมการสอบสวนอันต่อมาคือเจ้าหน้าที่ที่สองคนที่เข้าไปชาร์จเนี่ยนะครับวันนี้เราให้พักงานแล้วยังไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ก่อนนะครับก็ว่ากันไปในเรื่องคดีความเนี่ยทางนี้ก็จะได้
เห็นอยู่แล้ว
แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษไปอย่างไรเนี่ยอันนี้ก็ทราบแล้วว่ามีมีใครเกี่ยวข้องอยู่คือสองคนที่เกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องการเยียวยาอะไรก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่จะต้องพูดอีกด้วยเช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวรอให้ทางเจ้าหน้าที่เขา สอบข้อเท็จจริงให้เรียบเรียบร้อยก่อนทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามนี้ครับคุณหนุ่มครับ
ครับ ครับผมในมุมของหมอหมูซึ่งเป็นหมอเป็นหมออยู่แล้วมองแล้วรู้สึกไง
ครับผมคือคือเอาเป็นสองเรื่องนะครับเอาเรื่องแรกก่อนพอเห็นคลิปนี้ก็หดหู่มากนะครับ
ครับ
ก็มันไม่ควรเกิดขึ้นในโรงพยาบาลเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลผมในฐานะเคยเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลนะครับ ก็คิดว่ามันไม่ไม่เคยมีนโยบายโรงพยาบาลไหนให้ทำแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ควรเลยคือโดยปกติเนี่ยคือคือผมไม่ทราบว่าเนี่ยเอากุญแจมือมาจากไหน
การใส่กุญแจมือ อืม
นะครับโรงพยาบาลเนี่ยเขามีมาตรฐานนะครับในการดูแลผู้ป่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าเนี่ยมันต้องเป็นผ้าที่ที่ที่ใช้ผ้าพันโดยเฉพาะซึ่งโดยปกติเราจะเห็นเป็นผ้าเขียวผ้าอะไรก็คือผ้าเดียวกับที่ที่แพทย์ใส่นี่แหละฮะชุดนั่นแหละฮะแล้วก็มาพันนี่การพันเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการพันอีกไม่ให้รัดแน่นจนเกินไปเพราะถ้ารัดแน่นเดี๋ยวเลือดไม่ไปเลี้ยงตรงปลายมือก็จะมีปัญหาเพราะมันมีขั้นตอนปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยเดียวกันผมดูเรื่องเมื่อกี้อย่างที่ท่านธนกิจพูดเลยว่ายุทธวิธีเนี่ยมันไม่ถูกต้องเลย ในกรณีนี้ผมขอเรียนคุณหนุ่มนิดนึงนะครับว่า คนไข้เนี่ยมีปัญหาคือติดเรื่องของสุรา นะครับ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการดื่มสุราต่อเนื่องเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคตับ นะครับแล้วโรคตับเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดเขาเปราะ นะฮะแตกง่ายและเลือดจะไหลไม่หยุดเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีแบบนี้ ถ้าเป็นคนทั่วไปนะก็ถือว่าเจ็บหนักแล้วนะครับกับการทุ่มลงไปแล้วศีรษะกระแทกพื้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นคนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับการกระแทกแบบนี้อาจจะทำให้เลือดเนี่ยนะออกในสมองเนี่ยได้ง่ายกว่า และเลือดเนี่ยก็จะไหลออกแบบที่ไม่หยุดเนี่ยมากกว่าคนปกติทั่วไปโอกาสการเสียชีวิตก็สูงด้วย ทีนี้ถ้าเราดูตามรูปเมื่อกี้ย้อนกลับไปตอนรูปแรกที่เราเห็นว่านอนอยู่บนเตียง
อ่า
แล้วมีเลือดนองเนี่ยนองเนี่ยผมเห็นทีแรกแล้วก็มีสื่อมาสอบถามนะครับผมก็ยังคิดว่ามันไม่น่าใช่เชือก
เนี่ยครับ
ไม่ไม่น่าใช่ผ้าคือผ้าเนี่ยมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีเลือดเยอะขนาดนี้
อืม ครับน่าจะเป็นกุญแจมือ
นะ ตอนนั้นยังไม่ไม่คิดนะแต่เมื่อกี้เห็นนะใช่เลย
แต่ตอนนี้ เข้าใจได้เลย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเราเห็นแผลเนี่ยแผลเนี่ยเป็นรอยเป็นรอยฉีกที่แขนเลยนะฮะทั้งสองข้างเลย
อืม
เป็นลักษณะการรัดแบบที่มันแน่นมากจนฉีกทั้งสองข้างแล้วเลือดเนี่ยเนื่องจากว่าตัวของผู้ป่วยเองเนี่ยหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยเหมือนที่บอกนะฮะว่าเขามีคนดื่มสุราเยอะๆเนี่ยถ้ามีปัญหาโรคตับเนี่ยเลือดจะไหลไม่หยุดเพราะเลือดเลยนองอยู่เงี้ยซึ่งซึ่งก็ควรต้องดูแลเหมือนกันนะครับไม่ควรปล่อยให้อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าเลือดไหลเนี่ยถ้าแผลมันใหญ่มากแล้วเลือดไหลไม่หยุดมันก็มีโอกาสช็อกได้เหมือนกัน
อืม ครับ
นี่ผมไปเห็นอีกภาพหนึ่งมันก็เฉลยอีกนะฮะ
อืม
จริงๆตอนที่ส่งมาให้ผมดูเนี่ย
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าสื่อเนี่ยไปได้ข้อมูลจากไหนก่อนเมื่อเช้านี่เอง
ครับ
บอกว่าเอาให้มาดูรูปแล้วมีรอยช้ำรอบดวงตา
อืม
แล้วมีการกล่าวว่านะครับมีการกล่าวอ้างมาก่อนนะว่าตกเตียง
อืม
ผมบอกเป็นไปไม่ได้ตกเตียงคือถ้าตกเตียงเนี่ยต้องคิ้วต้องจมูกถ้าหงายหลังก็ต้องมีด้านหลัง
วันนี้มันจบแล้วครับไอ้คำว่าตกเตียงไม่ต้องมาใช้แล้ว
พอเห็นรูปนี้ พอเห็นรูปนี้เสร็จปุ๊บเฉลยเลยว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันใช่จริงๆว่าลักษณะมันคือชกเข้าไปในเบ้าตา
ครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก็ โอ้โหมัน เหนื่อยใจเลยนะพี่
ก็ ก็ต้องรับไป ใครทำก็ต้องรับไป
ครับแต่แต่ผมขออนุญาตนะผมผมอาจจะมองอีกมุมหนึ่งไงพี่อากิจผมผมมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแบบนั้นน่ะแล้วเห็นการทำแบบนั้นเนี่ย มันลักษณะเหมือนร่วมกันเลยนะพี่
คือกรณีเรื่องการกระทำโดยประมาทเนี่ยมันร่วมกันไม่ได้ไงกฎหมายมันไม่บอกว่าเรื่อง
แต่ผมไม่ได้มองว่าประมาทเลยนะพี่
ไม่ไม่ใช่คือคือกรณีอย่างนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเจตนาที่เขาจะจะฆ่าหรือเจตนาที่เขาจะคิดจะทำร้ายร่างกายเนี่ยมันไม่มีมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้โกรธเคืองกันมานี่พูดกันในในข้อกฎหมายแต่
แต่อย่างน้อยก็มีต้องมีไอ้ไอ้ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเสียชีวิตเนี่ย
แต่ไอแต่ไอวิธีการเนี่ยมันผิดวิธีการไงเพราะฉะนั้นเลยต้องบอกว่าจะบอกว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายไหมก็ต้องอยู่ที่พนักงานสอบสวนจะมองว่าเป็นการร่วมกันทำร้ายร่างกายหรือเปล่าอย่างเงี้ยพอพอไปได้
แต่สำหรับผมอะผมผมอาจจะแบบไม่ได้มองในมุมของของพี่นะผมมองว่าไอ้อย่างเงี้ยมันถ้าผมพูดในมุมของประชาชนน่ะผมบอกเลยไอ้เนี่ยไม่ได้ประมาท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม
ผมมองว่านี่มันแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือคือเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้ฟันธงไปว่าเป็นเรื่องการประมาทผมแค่กำลังจะบอกว่าข้อกฎหมายมันมีอะไรบ้าง
อืม
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะมองหลักฐานที่ที่มีอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฮะ
มันจะนำไปสู่ข้อหาอะไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมครับว่าเช่นแต่อย่างที่บอกเห็นแน่ๆแล้วก็คือเรื่องทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือสาหัสหรือเสียชีวิตไอ้อย่างเงี้ยมีหรือกรณีร่วมกันเนี่ยในเรื่องของการทำร้ายผู้อื่นเนี่ยมันมีไหมก็มันก็มองเห็นอยู่แล้วว่ามีและยุทธวิธีในการที่จะต้องเข้าปฏิบัติต่อผู้ป่วยที่ลักษณะจิตเวชเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใช่แบบนี้ไงผมก็ต้องยืนยันว่ามันก็ไม่ได้ใช่แบบนี้เป็นแต่เพียงว่าตรงนี้มันก็จะต้องให้ทางโรงพยาบาลต้องไปไปมีมาตรการหรือทบทวนมาตรการในการที่จะต้องเอ่อเข้าเข้าดูแลผู้ป่วยในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ฮะ ครับ แต่ผมว่าก่อนจะก่อนจะทบทวนต้องเอาไอ้นี่เข้าคุกก่อนนะ
ทำอย่างไร ก็เรื่องการดำเนินคดีว่าไปตามไปตามตามข้อกฎหมาย
ไอ้เนี่ย เพราะว่ามัน มันโอ้โหเห็นแล้วมัน
คือคือการการกระทำแบบนี้เนี่ยก็ถามว่ามันถูกไหมไม่ถูกหรอกครับไม่มียืนยันเลยผมยืนยันเลยว่าเรื่องนี้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้ควรที่จะต้องเอ่อช่วยเหลือหรืออะไรกัน
ฮะ ไม่แล้วไอ้ที่ไอ้โอเคอะ จับเหวี่ยงลงกับพื้นหัวกระแทกปั้งไปทีนึงแล้วอ่ะโอเคจะล็อกจะกดอะไรเงี้ยผมเข้าใจนะอาจจะล็อกอะไรผมเข้าใจแต่ไอ้ไปต่อยเขาเนี่ย
อืม
ไปต่อยไปต่อยไปต่อยเนี่ยแล้วก็อีกคนก็เอามือเนี่ยกดต้นคอบิดไว้อย่างเงี้ย พี่ผม พยาบาลผู้หญิงเดินเข้ามาพยาบาลก็ น่าจะเป็นการขอโทษนะเพราะผมไม่ได้ว่าจะพยาบาลทุกคนนะอันนี้ผมในมุมส่วนตัวของผมเองนะพี่ผมก็มองว่าพยาบาลทุกคนเองเขาก็เขาก็คงจะแบบ เรียนวิชาชีพมา เดินมาถึงจะเอาตีนเหยียบซะงั้น <laughs> แล้วก็ แล้วก็เห็นว่าเขาต้องรู้อยู่แล้วว่ามันเหตุแบบนี้มันเริ่มรุนแรงแล้วอะเขาผมว่ามันควรจะมีการห้ามหรืออะไรอะ
คือคืออย่างที่บอกอ่ะมันก็ต้องไปสอบข้อเท็จจริงในนั้นนะแต่ละคนว่าเป็นยังไง
ค่ะ
นะครับว่าเป็นยังไงที่คืออย่างที่ผมบอกอ่ะดูตามภาพอย่างนี้ก็จะได้เห็นแค่ตามภาพแต่เหมือนก็ต้องมาฟังคนที่เขาพูดแต่ละคนด้วยว่าเขามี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 เจตนาอย่างไรแต่ที่แน่ๆเลยที่เห็นนะคือไอ้อย่างไปต่อยเนี่ยมันไม่ควรจะทำนะครับไปต่อยไปต่อยคนคนคนเจ็บคนเสียชีวิตเนี่ยแบบนี้มันไม่ควรจะทำเรื่องนี้ ต้องบอกเลยว่ามีความผิดอยู่แล้วนะครับต้องบอกเรื่องนี้ผิดแน่นอนนะครับ
อืม
ส่วนคนอื่นจะมีพฤติกรรมพฤติการในการที่จะสนับสนุนหรือช่วยเหลืออะไรอย่างไรเนี่ยต้องไปให้เจ้าหน้าที่เขาสอบต่อ
ครับการทำให้ถูกวิธีต้องทำยังไงครับ
คือจริงๆในกรณีของผู้ป่วยอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีอาการคลุ้มคลั่งหรือผมผมเคยเจอประสบการณ์ส่วนตัวจริงๆก็คือต้องล็อกแหละต้องจับนะครับแต่ว่าข้อหนึ่งก่อนเลยการล็อกจับเนี่ยมันต้องไม่เป็นอันตรายกับตัวผู้ป่วยนะครับ
ครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการช่วยเหลือกันนะครับที่จะต้องคอยจับคอยคือไอ้ทุ่มเนี่ยผมไม่เห็นด้วยเลยเรื่องของการทุ่มเนี่ยนะครับจับทุ่มถ้าจะล็อกเนี่ยจะล็อกแขนล็อกอะไรต่างๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะจับล็อกผมสังเกตนะอันนี้ผมจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านแบบเหมือนตำรวจที่เขาจับล็อกกันแต่ผมสังเกตว่าเวลาตำรวจเขาล็อกเนี่ยเขาล็อกตัวได้เนี่ยเขาล็อกแขนเขาจะไขว้หลังนะครับแล้วก็ดึงกุญแจไว้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะครับหรือจะผูกเชือกนะซึ่งกุญแจนี่ผมว่าในโรงพยาบาลไม่ควรมีไม่ควรใช้นะครับ
คือคือจริงๆแล้วเท่าที่เห็นนะปกติเนี่ยมันควรจะต้องเป็นผ้า
ควรจะเป็นเชือกมากกว่า อืม
ครับ
ผ้าแล้วรัด
อ่าใช่ผ้าผ้า
ผ้าแล้วรัดเลยรัดทั้งตัวเลยนะครับแล้วพอเวลาขึ้นเตียงหากจะต้องมีประเด็นปัญหาอย่างนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสมองเนี่ยเอาอย่างนี้นะคุณพ่อผมช่วงเวลาที่ป่วยอยู่เนี่ยต้องให้สายยางอะไรนี่นะเขายังต้องเอาเอาเชือกมัดไว้กับกับตรงนี้เลยคือไอ้เป็นผ้าเป็นผ้ามัดไว้ไม่ใช่เป็นลักษณะอย่างที่เห็นอยู่มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ
อ่าเป็นผ้านะ
อืม
ผมก็เลยอยากให้บอกว่านี่คือสิ่งที่ เราไม่ได้ปกปิดข้อเท็จจริงนะครับเราอยากให้ทางนี้ได้เห็นข้อเท็จจริงจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะได้นำไปสู่เรื่องของกระบวนการยุติธรรมมันจะได้ตรงไปตรงมานะครับ
คือ คือผมอะเข้าใจนะฮะโดยความที่ทำงานทางด้านนี้ก็คือเข้าใจว่า คือแน่นอนคือผู้ป่วยเนี่ยถ้าเกิดมีอาการคลุ้มคลั่ง นะก็มีโอกาสที่จะทำร้ายผู้อื่นหรือทำร้ายใครก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เหตุ ที่ผู้ที่เกี่ยวข้องจะไปทำร้ายเขา นะครับเพราะฉะนั้นการระงับเหตุเนี่ยมันคือการที่ทำให้เขาหยุดนะครับการหยุดโดยใช้กำลังเนี่ยนะครับมันก็มันต้องสมควรแก่เหตุอ่ะมันคือทำทำเพียงเพื่อให้เขาหยุดนะครับแต่ในกรณีอย่างเงี้ยการทุ่มเนี่ยมันผิดละ แล้วการไปชกเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมว่าไม่จำเป็นเลย
อย่าลืมว่า เท่าที่เห็นเนี่ยนะคนป่วยเขาไม่ได้มีอาวุธ
อืม
เขายังไม่ได้ทำร้ายใคร มันก็ยังไม่น่าที่จะต้องทำถึงขนาดนี้ นะครับผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
ครับ
แต่ว่ายืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยตรงไปตรงมาแน่นอนแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะลงไปดู
ครับ
จะลงไปดูเอง
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
พูดได้ไหมคะ
เชิญเลยครับอยากพูดพูดเลย
คือเราก็รู้ ว่า กะกลางคืน พนัก พนักงานอ่ะ เขาบอกว่าโหด จัดให้หนักเลยนะเพราะเขาโหด เราเราไม่เอ่ยชื่อนะแต่เราได้ยินมา เขาพูดอย่างนี้ก็เลยอยากจะ ออกสื่อว่า พูดได้ไหมถึงขออนุญาตพูด
พูดไปฮะ
ก็พูดสิครับ
อ่าก็เลยบอกว่าเออ คุณยาย เอ่อเวรกะกลางคืนน่ะเขาโหด จัดหนักเลยนะ เราก็เลยบอกว่าที่ออกมาพูดไม่ใช่ว่า เฉพาะญาตินะ คนอื่นๆด้วย อย่าคิดไปทำอย่างนี้ คนเราก็มีลูกมีหลานเหมือนกันถ้าดูอย่างนี้เป็นลูกหลานตัวเองความรู้สึกมันจะออกมาแบบไหน
เนี่ย
แตกต่างกันไหม
พูดถูก
คุณคิดยังไงฉันคิดอย่างนั้นโทษนะคะแล้วคุณหมอเห็นอย่างนี้เป็นญาติคุณหมอคุณหมอคิดยังไงคิดเหมือนคุณยายไหม
เหมือนเหมือนเหมือน
เป๊ะ
อืม
เออ
อืม
ไม่พูดมันต้อง มันมันมันก็มันเห็นน่ะ เราก็สงสารคนอื่นด้วย จะคิดจะทำอะไรอ่ะถ้า ทำตรงนี้แล้วนะ คิดจะเข้าทำงานตรงนี้อ่ะ คุณต้องรู้สิคุณ คุณให้ในสังคมไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะอุทิศตนไปครึ่งหนึ่งแล้ว คุณคุณเข้ามาคุณสอบมาคุณได้ครึ่งหนึ่งแล้วแล้วคุณทำอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ
อืม
คือผมก็เห็นด้วยเพราะงานเนี้ยมันคืองานบริการ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่อยากทำงานบริการ
ก็ลาออกไปซะ
แล้ว แล้วก็ไม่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 ทำด้วยใจอ่ะจริงๆนะ
ค่ะ
อืม
ก็ใช้คำเมื่อกี้ถูกแล้วก็ออกไปเถอะ
อืม
นะอย่าไปอยู่ในระบบนี้เลยถ้าใครที่คิดที่จะไม่บริการสาธารณะนะผมก็ไม่เห็นด้วย
ก็ คุณยายก็ ทำงานก็อาชีพบริการจนจนจะเกษียณแต่ก็ไม่ได้อย่างนี้นะคะ
อืม
ก็ถึงว่า ผิดก็ว่าผิดแต่คุณมาทำอย่างเงี้ยคุณอุทิศตนไปแล้วอ่ะ อ้าวอย่างคุณหมอก็ดีพยานก็ดีผู้ช่วยก็ดีคุณอุทิศมาครึ่งหนึ่งแล้วของประชาชนน่ะ แล้วคุณทำอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่
อืม
ถ้าคุณเรียนมาคุณใช้แบบนี้มันไม่ถูกต้อง
อืม
ไม่รู้นะแต่คุณยายคิดแบบนี้ถูกผิดก็ให้ฟังกันเองแต่ว่าความรู้สึกอะไม่แตกต่างกันหรอก
อืม
ทั้งคุณหมอ ทั้งคุณหนุ่มคิดไหม
อืม คิดสิ
อ่า
คิดครับคิดครับ
ผมคิดอยู่แล้ว
คิดเถอะก็เลยพูดออกมา
ใช่คือคือเอาตรง
มีอะไรเราพูดเลย
ไม่คือคือผมเข้าใจผมเข้าใจเลยผมผมบอกเลยผมเข้าใจแล้วก็ไม่มีคำที่จะไปโต้แย้งด้วยซ้ำ ถ้าเป็นลูกเรา
อ่ะคิดอ่ะคุณคิดคุณรักลูกจะตาย
ได้ไหม เออถ้าเป็นลูกเราอะเจอแบบเนี้ยพี่ผมก็ รับไม่ได้เหมือนกันนะ
อ้าวก็ต้องถามว่าแล้วพี่ไม่ตรงไปตรงมาเรื่องนี้เหรอ
เข้าใจพี่
ชัดเจนแล้วนะ
อืม
ชัดค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าผมทำให้ทางนี้กระจ่างมากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วยืนยันว่าแล้วอยากจะให้ผมทำอะไร
อืม
อ่ะบอกมา
เออ
ก็ขอความเป็นธรรม
อ่า
จากน้องให้น้องให้ทุกคนด้วยไม่ใช่ว่าแต่ลูกหลานตัวเอง
ครับ
ถูกก็ว่าไปผิดก็ว่าไป
ครับ ครับ
ให้รับผิดชอบ
ครับ
และแสดงทางโรงพยาบาลก็ต้องยืนยัน
ครับ
มาด้วยนะคะ
ครับ
ว่าคืออะไร
ครับ
วันนี้ไม่พูดเลย
ใช่
ไม่พูดเลยเนี่ยขนาดเนี่ยทางโรงพยาบาลบอกเลยบอกว่าเอออันนี้นะผอนะครับผมก็ญาติเอ่ยชื่อนะพี่นะ นายแพทย์ลักษณะเลิศวรรณภาสภาภาภาสนีเป็นผอ.โรงพยาบาลกันทรลักษณ์นะครับให้ข้อมูลบอกว่าเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเนี่ยจะลงพื้นที่ไปบ้านของผู้ตายไปพูดคุยกับทางญาติและจะมอบของเยียวยาจิตใจ มอบของเยียวยายังไงอ่ะลูกเขาก็ไม่ฟื้น